สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของหมอมาร์ทเสมอนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจครับ คลิปนี้นะครับเรามาอัดไพ่ในหัวข้อที่ว่า Tarot Talk นะครับไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ที่มาที่ไปของการอัดคลิปนี้นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมอยากรู้ว่าไพ่หรือพลังงานอะไรก็แล้วแต่อยากบอกอะไรกับผมในช่วงนี้แล้วผมรู้สึกว่าคลิปในหัวข้อนี้เป็นการเช็คพลังงานไพ่6ใบก่อนแล้วก็มาดูกันว่าในพลังงานเราณโมเมนต์นั้นๆนะครับไพ่เขาอยากคุยกับใครในกลุ่มคนพลังงานไหนเจออะไรอยู่อยากแนะนำอะไรกับใครบ้างซึ่งผมเชื่อว่าในคลิปการเช็คพลังงานตรงนี้นะครับในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่มีพลังงานในโมเมนต์นั้นๆนะครับก็เลยเป็นช่วงนี้ขึ้นมา วันนี้นะครับผมจะใช้ตัวแทนในการ สื่อสารไพ่แล้วก็สื่อสารพลังงานกับทุกๆคนเนี่ยด้วยตัวแทนของไพ่ Tattoo Tarot นะครับสำหรับนี้เนาะ เดี๋ยวใครอยากจิ้มหรือปัก ไพ่สำหรับนี้นะครับก็กดตะกร้าได้เลยเป็นไพ่ที่สำรับใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เป็นสีหมดเลยคู่มือก็เป็นสีเหมือนกันนะครับรวมถึงเขาจะมีอันนี้มาให้ฮะซึ่งผมไม่ได้เคยได้ใช้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าใครที่เริ่มอ่านไพ่จะเป็นประโยชน์มากๆก็คืออันนี้ครับแผ่นนี้ มันจะเป็นเหมือนคู่มือการวางตำแหน่งไพ่แล้วก็การแปลความหมายต่างๆซึ่ง ใช้ง่ายนะครับลองจิ้มดูถ้าเกิดใครอยากเรียนอ่านไพ่หรืออยากศึกษาศาสตร์ตรงนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มอ่านไพ่และเช็คพลังงานกันในวันนี้นะครับหมอมาร์ทขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในเรื่องของข่าวบุญนะครับในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นี้นะครับทางช่อง AnswerTarot คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบเนี่ยจะไปทอดผ้าป่านะครับที่วัดเขาลังพัฒนาจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งเป็นบุญใหญ่ครั้งที่ 4 ของช่องเนาะที่ผ่านมาช่องมีทำตุงประกอบเจดีย์ไปนะครับบันไดขึ้นเจดีย์บวชพระนะครับและครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ที่เราจะทำบุญในการยกตุงประกอบหน้าเจดีย์ซึ่งตุงอันนี้ครับมีอยู่แค่2ผืนเท่านั้นในเจดีย์นี้ซึ่งจะเป็นผมเป็นเจ้าภาพนะครับร่วมกับลูกดวงทุกคนแล้วก็อีกทางฝั่งหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยตุง12นักกษัตริย์นะครับเราเกิดกันทุกๆคนเนี่ยมีอยู่ใน12นักกษัตริย์อยู่แล้วการทำบุญที่เป็น ลักษณะของลัคนาราศีหรือเป็นปีเกิดของเราเองเนี่ยครับมันเป็นการหนุนดวงชะตาหรือค้ำคูณดวงชะตาของเราด้วยดังนั้นใครอยากร่วมบุญหรือเป็นสะพานบุญในบุญใหญ่ในครั้งนี้ก็ยังร่วมบุญได้อยู่เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงวันที่3พฤศจิกายนนะโอเคเลขบัญชีแห่งการร่วมบุญจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้หากใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถทักไลน์ @AnswerTarot ที่มุมซ้ายล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูกันว่าวันนี้นะครับ Tarot Talk นะฮะไพ่อยากบอกหรืออยากคุยอะไรกับใครในกลุ่มคนพลังงานไหนๆนะครับมาดูกันว่าเขาอยากคุยกับใครนะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคำทำนายจากหมอมาร์ทในวันนี้ด้วยนะครับ ผมไปต่อนะ ขออนุญาตนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับที่คุ้มครองตัวคุณอยู่เทวดาประจำตัวคุณรวมถึงพลังงานจักรวาลนะครับ Universe นะผมเป็นตัวแทนในการสื่อสารในครั้งนี้นะครับหากคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ได้ฟังขออนุญาตดูว่าพลังงานใดๆนะครับที่เขาอยากคุยด้วยมากที่สุดในวันนี้นะครับ ใบแรกของวันนี้นะครับ ว้าว3ดาบครับพลังงานแห่งการฮีลลิ่งมาเลยสำหรับคลิปนี้เนาะเขาอยากคุยกับคนที่ทุกข์ ร้องไห้เสียใจนะครับหรือมีเรื่องบางอย่างไม่ประสบความสำเร็จหรือมีเรื่องกังวลใจมากๆอยู่3ดาบอารมณ์เหมือนรู้สึกผิดรู้สึกตัดสินใจผิดรู้สึกอะไรบางอย่างในเรื่อง3ดาบนะใบแรก โอ้ Page of Wands นะครับแล้วก็5ไม้โอเค Death แล้วก็4เหรียญโอเคใต้สำรับเป็นไพ่ Lover นะฮะ คืออย่างนี้ครับ ผมขออ่านใน 3-4 พลังงานเนาะ คือวันนี้ครับสิ่งที่ไพ่อยากคุยกับกลุ่มคนพลังงานอะไรคือคนที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆคือเด็กถือนะเด็กถือไม้ครับ เขาอยากคุยกับกลุ่มคนที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆคนที่เพิ่งจะจับเพิ่งจะเริ่มทำหรือมีอะไรบางอย่างมาให้ทำใหม่ๆเนาะอาจจะเป็นงานเดิมคุณมาทำทิศทางใหม่หรือสิ่งใหม่ที่คุณกำลังทำอยู่และสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือเป็นอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ครับ มันมีความหงุดหงิดหัวใจคือไม่ตรงตามความรู้สึกไม่ตรงตามความต้องการบางอย่างคือสามดาบคุณรู้สึกว่ามันมีห้าไม้คือการโดนรัดเอาเปรียบสังคมไม่ดีหรือรู้สึกว่ามันมีการแบบเอาความสุขบางอย่างจากคุณไปคือห้าไม้ซึ่งสิ่งนี้ที่คุณรู้สึกอยู่ในขณะนี้คุณอยากเปลี่ยนมันด้วยซ้ำเดทคุณอยากจบมันคุณไม่เอามันแล้วคุณอยากทิ้งมันแล้วเพราะบางอย่างเนี่ยเรื่องเงินก็ไม่ตอบโจทย์สี่เหรียญนะครับเรื่องเงินไม่ตอบโจทย์ผลประโยชน์ก็ไม่ตอบโจทย์เหมือนแบบอารมณ์ว่าสิ่งที่เราได้รับกับสิ่งที่เราต้องทำมันดูไม่วินกันเลยจะทำดีหรือเปล่าทั้งที่สิ่งนี้นะครับมันเป็น Lover Lover คืออะไรสิ่งใหม่ สิ่งใหม่หรือสิ่งที่เราต้องค้นพบบางอย่างกับมันแต่เรายังรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องการเงินอาจจะยังไม่ดีขึ้นเรื่องบางอย่างความต้องการของเรามันอยากให้ดีกว่านี้ทั้งที่เราเป็นเด็กถือไม้คือเริ่มต้นจับและทำบางอย่างกับมันใหม่ๆงานใหม่กิจการใหม่สิ่งใหม่ๆแต่ตัวเราเนี่ยกังวลใจมากอยากเปลี่ยนอยากเลิกเพราะคู่แข่งก็เยอะการแข่งขันก็เยอะคนก็ยากบางอย่าง นี่คือพลังงานที่ไพ่อยากคุยกับคุณนะครับในวันนี้ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณในสัญญาณที่คุณพบเจอผมนะครับมีลัคนาตัวเลขราศีประมาณนี้นะ มีธาตุลมนะครับกุมเมถุนตุลธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลัคนาราศีพฤศจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรลัคนาราศีเมถุนนะครับมีวันอังคารนะวันพฤหัสนะครับแล้วก็เลข13แล้วก็วันพุธนะครับแล้วก็เลขศุกร์วันศุกร์นะครับประมาณนี้ อ่ะมาดูกัน กลุ่มคนพลังงานนี้นะครับไพ่เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะมาดูกันนะครับ สำหรับใครที่จองคิวดูดวงกับหมอไม้เข้ามานะครับแล้วก็ ไม่สะดวกรอนานนะครับก็รบกวนเป็นจองในรูปแบบของการพิมพ์คำถามตอบกลับไปจะไวกว่านะครับสำหรับการจองคิวแบบ face to face หรือคุยกันเนี่ยอาจจะต้องรอคิวนิดนึงนะครับดังนั้นนี่ช่วงนี้ก็ใครอยากดูดวงกับผมอยากเช็คพลังงานกับผมก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับจะเป็นการตรงที่สุดสำหรับคุณนะ โอเคอ่ะผมไปต่อนะครับไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ10ไม้ครับใบแรกเลยนะ10ไม้นะฮะ2เหรียญนะครับ4ถ้วย7ถ้วย Ace of Pentacles นะครับ1เหรียญนะ ไพ่กำลังจะบอกบางอย่างนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่จริงๆแต่เดี๋ยวผมจะทำนายแล้วก็แปลความหมายหาคำแนะนำไปให้จากไพ่เซตแรกก่อนนะครับ High Priestess กับ10ไม้5ดาบกับ2เหรียญครับ Queen of โทษทีฮะ Queen of Pentacles ขยายกับไพ่4ถ้วยนะครับ7ถ้วยขยายกับ Queen of Swords 1เหรียญขยายกับไพ่6ไม้นะครับ ใต้สำรับเป็น Hermit โอเค เดี๋ยวชุดแรกจะอ่านให้ฟังแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะหาคำแนะนำให้นะครับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเหตุการณ์ที่คุณเจออยู่เขาบอกว่า ทุกๆการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทำหรือเริ่มทดลองทำใหม่ๆไม่มีสิ่งใดเลยที่มันจะแบบ ง่าย เข้าใจไพ่นะครับคำว่าง่ายของไพ่เนี่ยไม่ได้แปลว่างานง่ายอย่างเดียวง่ายทางความรู้สึกง่ายทางใจทุกอย่างที่มีการเริ่มต้นหรือมีการทำมันมีความยากอยู่แล้วโดยไม่ว่าจะเป็นเนื้องานหรือความรู้สึกทางใจบางคนอาจจะเนื้องานไม่ได้ยากแต่ความรู้สึกทางใจมันยากเหลือเกินที่ยอมรับบางคนอาจจะเป็นยากในเรื่องนั้นทีเนี้ยไพ่ขึ้น10ไม้กับ High Priestess ในคู่แรกเขาบอกว่าการที่เราทำอะไรบางอย่างในเรื่องของการทำงานการเริ่มต้นการอะไรก็แล้วแต่ครับมันเป็นความรับผิดชอบของเรา10ไม้เป็นความรับผิดชอบของเราที่เราจะต้องทำสิ่งนั้นให้มันประสบความสำเร็จ ได้ในสิ่งของตัวเองไม่ว่าเราจะอยู่ใน position ไหนจุดไหนในสถานที่ใดในชีวิตนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องอยู่ที่นั่นแบบที่เราจะได้ประโยชน์จากมันทุกๆที่เราได้ไปทุกๆที่ที่เราได้อยู่ครับมันไม่บังเอิญที่เราไปอยู่ถามว่าทำไมถึงไม่บังเอิญเพราะทุกๆการจัดสรรที่เราจะต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้มันมีการกำหนดมาแล้วมันมีการขีดมาแล้วว่าพลังงานแบบนี้ต้องอยู่ที่นี่ความต้องการแบบนี้ต้องอยู่ที่นี่ทีเนี้ยเมื่อคุณเลือกทำอะไรอยู่ที่ไหนความต้องการบางอย่างในตัวคุณมันต้องการสิ่งนั้นแต่แค่พอคุณไปอยู่ปุ๊บคุณยังรู้สึกมันไม่ตอบโจทย์ไพ่เลยบอกว่าให้คุณหาประโยชน์จากจุดที่คุณอยู่ เพราะว่า High Priestess เนี่ยครับมันจะเป็นไพ่ของการที่ว่าเรามี background ชีวิต เรามีบางอย่างในประสบการณ์ชีวิตที่บางอย่างก็เป็นบทเรียนที่ดี บางอย่างก็เป็นเหมือนแบบกำแพงของเราที่เราแบบ มีกรอบของเราบางอย่างในสิ่งที่เราเคยทำหรือเคยเป็นใช่ไหมครับทีนี้ไอ้กรอบหรือกำแพงหรือข้อผิดพลาดที่มันผ่านมาในชีวิตมันเป็นปมติดตัวที่มันแก้ไม่ได้พอเรามาเจองานยากหรือยากทางใจยากทางกายบางอย่างเราเลยรู้สึกว่าเราไม่อยากเจอแบบนี้อีกแล้วเราไม่อยากทำแบบนี้อีกแล้วเราไม่อยากไปประสบปัญหาแบบเดิมอีกแล้วทีนี้ไอ้เกาะหรือกำแพงที่เราเป็นเหมือนถุงแห่งความทรงจำแห่งความ ดีใจและเจ็บปวดบางอย่างกับเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่มันแบกติดตัวมาตลอด ทีเนี้ยพอเราจะรับอะไรสิ่งใดเข้ามาเราไม่อยากรับความทุกข์เข้ามาในถุงนี้แล้วอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าความทุกข์ที่แบกมาประสบการณ์ที่แบกมามันก็เยอะดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆครับเราต้องมีการทิ้งบางอย่างในถุงออกไปบ้างเพื่อจะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเปรียบเทียบเป็นซันตาคลอสนะใบต่อมาเขาบอกว่า2เหรียญกับ5ดาบถ้าคุณยอมแพ้ถ้าคุณเปลี่ยนจากจุดนี้ถ้าคุณแบบไม่กัดให้สู้อย่างเต็มที่คุณกัดแล้วปล่อยใช่ไหมครับ คุณจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เขาบอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนอีกเรื่อยๆถ้าเกิดคุณยังเป็นพลังงานนี้นะ2เหรียญกับไพ่5ดาบเนี่ยคุณคือผู้แพ้คนหนึ่งที่เปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนู่นทุกอย่างคือการเปลี่ยนเมื่อคุณเจออุปสรรคบางอย่างถ้าคุณเปลี่ยนเรื่อยๆมันจะเหมือนเป็นการบ่มเพาะตัวเองแล้วบอกตัวเองว่าเมื่อฉันเจอเรื่องยากหรือเจอเรื่องไม่ตรงใจฉันสามารถเปลี่ยนมันได้แล้วถ้าคุณเปลี่ยนเรื่อยๆสิ่งที่คุณได้มาคือความเสียใจเพราะไพ่บอกว่า สุดท้ายคุณจะเสียใจถ้าคุณเปลี่ยนเรื่อยๆเห็นไหมครับ4ถ้วยคุณเปลี่ยนในความเบื่อไม่ตอบโจทย์เรื่องเงินไม่ตอบโจทย์เรื่องผลประโยชน์ทีนี้ไพ่บอกว่าให้ปรับที่มุมมองและอย่างนี้นะทุกที่ที่คุณไปครับมันอาจจะไม่ได้มองเรื่องของตัวเงินหรืออะไรบางอย่างอย่างเดียวทุกที่ที่เราไปมันมีทั้งประสบการณ์ connection หรือแม้จะเป็นเรื่องการเงินหรือการต่อยอดบางอย่างทุกที่ที่คุณไปมันสามารถหาประโยชน์ได้ถ้าคุณมองมันออกว่าปัญหา โอกาสที่อยู่ตรงนั้นน่ะประโยชน์มันคืออะไรบางคนไปอยู่ตรงนี้อยู่ในสถานที่นี้อาจจะได้ประโยชน์เรื่องงานมากขึ้นเรื่องเงินมากขึ้นเรื่องเวลามากขึ้นมันมีอะไรบางอย่างที่มาชดเชยความ แบบความสูญเสียบางอย่างไปสมมติคุณเสียเงินเดือนเยอะไปคุณมาอยู่ตรงนี้คุณอาจจะได้เวลาหรือ take time เพิ่มขึ้นมีความ flexible ในชีวิตมากขึ้นทีเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของคุณแล้วว่าเมื่อมัน flexible เมื่อเพิ่มมากขึ้นหรือระยะมันมากขึ้นคุณจะทำอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าทุกที่ที่ไปอะครับมันมีประโยชน์แต่แค่คุณต้องมองให้เห็นว่าการร้องไห้หายใจของคุณอะคุณได้รับอะไรประโยชน์ จากตรงนั้นเพราะว่าไพ่ควีนเหรียญเนี่ยมันจะบอกว่าคุณต้องหาประโยชน์กับสิ่งที่คุณอยู่นะสี่ถ้วยคือการเบื่อการร้องไห้การเสียใจตรงนี้ มันให้ประโยชน์อะไรไพ่เหมือนให้คุณวิเคราะห์ว่ามันได้ประโยชน์อะไรทีนี้ถ้าเกิดคุณสู้หรือคุณทำต่อในสิ่งที่คุณเริ่มมาแล้วแล้วคุณกังวลใจไปตอบโจทย์เรื่องเงินอยู่ใช่ไหมครับไพ่บอกว่าคุณจะแกร่งขึ้นฮะควีนดาบแกร่งขึ้นแบบที่ว่า7ถ้วยคืออันนี้ผมพูดตามความรู้สึกนะสมมติว่าคุณทำงานอะไรบางอย่างอยู่คุณจะรู้ว่าคุณสามารถทำงานนี้แค่ไหนในสล็อตชีวิตไม่ต้องเสียเวลาไปเยอะมากมายแต่อีกครึ่งนึงที่เหลืออยู่คุณสามารถมีไปทำอย่างอื่นได้เพราะไพ่7ถ้วยใบนี้มันเป็นไพ่ของการแบบทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันหรือมีการมีช่องทางสล็อตในชีวิตมากขึ้นช่องทางนะครับ7ถ้วยคือช่องทางหรือโอกาสที่มันจะเข้ามาแบบ Queen of Swords คือแบบที่เราเป็นคนมั่นใจและหามันได้แล้วรู้ว่าต้องทำอะไรกับมันในสล็อตเวลาในชีวิตที่เหลืออยู่บางอย่างนะครับทีนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ฟังคลิปนี้จนถึงไพ่คู่ที่4 1เหรียญคือของคุณครับเงินใหม่งานใหม่โอกาสใหม่โชคก้อนใหญ่หรือโอกาสบางอย่างเข้ามาพร้อมกับความสำเร็จคือ6ไม้ แต่ทุกอย่างที่เราผมพูดไปทั้งหมดนะครับมันอาศัย Hermit ครับ Hermit มินแปลได้หลายอย่างมากสำหรับวันนี้คือแปล2อย่างคือ1ระยะเวลาครับ Hermit คือระยะเวลาการตกผลึกทางความคิดประสบการณ์การนอยอะไรก็แล้วแต่มันต้องผ่านทุกอย่าง Hermit คือผ่านแบบผ่านโลกมาเยอะผ่านประสบการณ์การทำงานการทำสิ่งนี้มาเยอะมากๆไม่ต่ำกว่าเลข9ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำอะไรสิ่งใดอยู่ผมเคยพูดแบบนี้กับคลิปอื่นๆประมาณแล้วจะ take เวลาหรือให้เวลากับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้เวลาประมาณ9เดือนเต็มที่9เดือนไม่ถึง9ปีนะครับ9เดือนเต็มที่เลยแล้วทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่บางคนประมาณ9อาทิตย์ลองนับดูว่าถ้า9อาทิตย์มีอะไรที่ดีขึ้นหรือรู้สึกว่าสัมผัสบางอย่างได้มากขึ้นแสดงว่ามันเป็นสัญญาณที่เราต้องทำต่อแต่ถ้าเราผ่านเลข9มาแล้วว่าจะเป็น9อาทิตย์หรือ9เดือนบางอย่างมันก็9เดือนไม่ได้เนาะถ้า9อาทิตย์ปุ๊บมันยังไม่ตอบโจทย์คุณสามารถหา direction ใหม่ได้แต่ว่ามันต้องมีใช้ความอดทนและการตกผลึกทางปัญญาบางอย่างด้วยคือ Hermit นะครับโอเคนี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำกับสิ่งที่คุณในพลังงานนี้กำลังเจอกันอยู่ทีนี้เราเปิดไพ่ต่อฮะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมไหมกับสิ่งที่เจออยู่นะครับขอพูดเพิ่มเติมกับไพ่ชุดเดิมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไพ่ไปดูไพ่ชุดอื่นๆกันบ้างนะครับ โอเคผมเริ่มนะครับ อันนี้คือ6ใบนะครับที่ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งกับไพ่ชุดนี้นะเขาบอกว่า10เหรียญนะครับ ใบแรกนะ ใบที่2ครับ ใบเดิมที่คุณได้เด็กถือไม้นะครับ ใบที่3คือ7เหรียญไพ่เล่าดีนะครับเห็นไหมมันมีเงินที่งอกออกมาจากมือนะครับ6ดาบขึ้นกับ10เหรียญ The World เลยนะครับขึ้นกับ1ไม้แล้วก็สุดท้ายคือ Nine of Wands หากคุณได้มาเจอคลิปของผมนะครับทุกอย่างที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะครับผมมองว่าไพ่ยังบอกอยู่ว่ามันสามารถเป็นโลกใหม่เป็นสิ่งใหม่เป็นการจัดสรรที่ดีในพลังงานของคุณถ้าคุณทำมาได้ดีมันเป็นสิ่งที่คุณจัดมาให้คุณได้เจอสิ่งนั้นคุณต้องหาประโยชน์ให้เจอว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นทำสิ่งนั้นให้ประโยชน์ให้ได้ประโยชน์ยังไง ไพ่บอกว่า10เหรียญกับ6ดาบความสำเร็จหรือความปลอดภัยสูงสุดบ้านช่องความมั่นคงอะไรบางอย่างในชีวิตที่มันแบบ10เหรียญนะครับมันคือบ้านที่ของเราตำแหน่งของเราสิ่งที่เราอยากจะได้มากๆคือความต้องการที่มนุษย์ทุกคนจะมีแล้วกัน10เหรียญไหมต้นไม้แห่งชีวิต ครอบครัวบ้าน commitment นาทีการงานอะไรก็แต่ที่มันสูงมากๆเป็น mindset ของความปลอดภัยในชีวิตของเรา ไพ่บอกว่ามันต้องใช้เวลาทั้งนั้นเลย6ดาบมันมีทุกๆการกระทำทุกๆอย่างที่เราเป็น mindset มีอุปสรรคหมดครับ6ดาบต้องใช้เวลาต้องให้เวลาต้องเจอเรื่องยากมันมีหมดเลย ไพ่จะเล่าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของสิ่งที่คุณกำลังเจอและรู้สึกอยู่ในขณะนี้สิ่งที่คุณทำเนี่ยครับตอนนี้คุณเป็นเด็กคนหนึ่งไพ่ขึ้นเป็นหมาป่ามันคือการซุกซนการเจ้าเล่ห์บางอย่างจะเอายังไงดีเด็กถือไม้ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณเริ่มต้นทำในขณะนี้มันเป็น the world ครับมันเป็นโลกใหม่ของคุณได้มันเป็นสิ่งที่คุณจัดสรรได้เป็นช่องทางที่ดีของคุณได้เป็นแบบ เป็นพื้นที่ปลอดภัยของคุณได้ทุกอย่างอยู่ที่อะไรอยู่ที่สองมือคุณนี่แหละอยู่นี่นะ7เหรียญ ทุกอย่างแม้กระทั่งที่คุณฟังคลิปนี้ทุกอย่างคือการบ่มเพาะหรือการทิ้งเวลาหรือให้เวลาหรือการเก็บบางอย่างเพื่อรอการต่อยอด ทุกอย่างที่ทำมันมีการต่อยอดครับพอไพ่ใบต่อมาคือ Nine of Wands เมื่อคุณอยู่ในพลังงานนี้สุดท้ายคุณจะได้ประโยชน์จากมันและคุณจะไปต่อ Nine of Wands วางแผนมีลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไปต่อทำอะไรมาสิ่งบางอย่างดังนั้นทุกๆที่ทุกๆอย่างที่คุณทำ เป็นประโยชน์ในชีวิตของคุณหาให้เจอว่าจุดที่คุณอยู่คุณได้ประโยชน์อะไร นะครับคุณสู้ยังไงคุณจัดการยังไง นะโอเคผมไปต่อนะ ต่อไปเราจะเปิดไพ่ในชุดของเป็นไพ่เขาเรียกว่าไพ่พระจันทร์นะครับ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับดวงจันทร์ขอดูสัก3ใบแล้วกัน เรื่องที่คุณเจออยู่มันจะดีขึ้นในสัญญาณใดๆบ้างนะครับเราทำแบบนี้กันดีกว่าเนาะเรื่องที่คุณเจออยู่มันจะต้องทนอีกนานไหมมันจะถ้าเกิดคุณทำจริงแล้วมันจะดีขึ้นในสัญญาณเมื่อไหร่ยังไงแต่ละคนไม่เท่ากันก็ดูสัก3ใบกันแล้วกันนะครับ ใบแรกนะครับ โอ้ expect powerful change นะครับไพ่เขาบอกเลยว่าถ้าคุณคาดหวังการพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีคุณต้องเชื่อมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีไพ่ดีมากครับนะ expect powerful change นะครับการคาดหวังของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ดีมากๆเลยนะครับใบแรกเลยนะเป็นไพ่ของพระจันทร์ที่มันแบบมีพระราหูบังอยู่แต่มันพอพระราหูออกไปคือมันทรงพลังดังนั้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะอดทนนิดนึงครับกับสิ่งที่เจออยู่ เขาบอกว่าให้คุณอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงจุดนี้ก่อนถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ามันได้จังหวะเวลาที่จะ move ค่อย move อย่า move เลยแม้กระทั่งไม่มีที่ไป นะครับหรือไม่มีอะไรให้ทำต่อ เขาบอกว่าการที่คุณมาฟังคลิปนี้นะครับคุณได้ทำสัญญาแห่งจักรวาลไว้กับผมแล้วว่าคุณจะทำสิ่งที่คุณทำอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลัง process อยู่เนี่ยให้มันเป็นเหมือนแบบบททดลองใจบททดสอบชีวิตของคุณและคุณต้องผ่านบททดสอบนี้ได้ถ้าคุณเจอคลิปนี้ไพ่พูดดีจังนะครับ โอเคต่อไปเรามาดูไพ่โชคดีมีสุขกันดีกว่า สัก3ใบ ใบแรกนะครับไพ่ขึ้นการบริจาคโลหิตเนาะ เขาบอกว่าการอันนี้ผมพูดเรื่องบุญก่อนนะครับกุศลอานิสงส์แห่งแรงบุญที่มันจะเป็นอานิสงส์ที่คุณจะมีความสุขและมีทางลัดในชีวิตมากขึ้นคือการบริจาคเลือดโลหิตหรือการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับแล้วก็การที่คุณมาเจอคลิปนี้ครับเหมือนการช่วยเหลือจากจักรวาลที่รับปัญหาจากคุณแล้วก็เอาไป develop ต่อด้วยนะครับ นี่เห็นไหมดูนะ นี่ การดูคลิปนี้มันเป็นการเตือนคุณไม่ให้คุณเจออุปสรรคแบบที่คุณถอยกลับไม่ได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มาฟังคลิปนี้นะครับคลิปนี้กำลังให้ประโยชน์บางอย่างคุณในการเตือนในการระวังการจัดการบางอย่างในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะครับแล้วก็อะไรเป็นสิ่งที่คุณทุกข์หรือไม่ดีในชีวิตคุณปล่อยมันไปกับคลิปนี้นะครับหมายถึงว่า ระบายมันออกจากคลิปนี้ให้พลังงานลบๆไปที่คลิปผมตรงนี้แล้วคุณก็เทมันไว้ใครเครียด สู้ไม่ไหวกับเรื่องอะไรขอกำลังใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยแล้วเดี๋ยวให้คนที่มีพลังงานดีๆหรือมีความเชื่อที่พิเศษมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับคุณกลับไปแล้วคุณดูว่ากำลังใจเหล่านั้นที่เป็นพลังงานดีๆเนี่ยครับเมื่อคุณรับกลับไปแล้วเนี่ยคุณ process สิ่งที่คุณเจออยู่และตอนสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้มันดีขึ้นหรือเปล่านะครับถ้ามันดีขึ้นแสดงว่ากำลังหรือแรงใจหรือ power ที่ส่งไปตรงนี้มันให้ประโยชน์กับคุณจริงๆนะครับดังนั้นใครเจอเรื่องไม่ดีหรือรู้สึกว่าจัดการยากมากกับปัญหานี้รู้สึกว่าตัดสินใจบางอย่างอยู่แล้วมันผิดพลาดแล้วมันเริ่มมาแล้ว ให้คุณคอมเมนต์บางอย่างไปใต้คลิปนี้แล้วรอความรู้สึกพลังงานดีๆจากคนรอบตัวในโซเชียลมีเดียตรงนี้ให้กับคุณนะครับ โอเคผมเปิดต่อกับไพ่ชุดสุดท้ายครับก็คือไพ่ขลังสำหรับนี้นะครับ ขอดู3ใบเหมือนกันนะ ความหนักหน่วงนะครับการที่คุณแบกอยู่นะ ความสำเร็จไม่มีความสำเร็จใดไม่หนักหน่วงไม่มีเป้าหมายใดไม่หนักหน่วงนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังแบกอยู่หินก้อนนี้ครับจริงๆแล้วถ้าคุณแบกไว้2ก้อนมันเหนื่อยเกินไปไหม ดังนั้นเนี่ยเขาจะบอกประมาณว่าเรื่องอะไรที่มันยังไม่พอใจหรือรู้สึกหนักมากๆคุณอย่าไปให้ค่ามันให้มันหนักกว่าเดิมอย่าไปมองมันให้มันแย่กว่าเดิมยิ่งคุณพูดถึงมันไม่ดีว่าถึงมันไม่ดีมันยิ่งหนักกว่าเดิมทั้งที่มันก็เท่าเดิมดังนั้นอย่าแบกทุกอย่างไว้แล้วใส่ว่ามันหนักมันไม่ดีอย่าใส่ว่ามันแย่แย่แย่มันก็จะยิ่งหนักนะครับ ทุกๆอย่างที่คุณทำมันสำเร็จได้ถ้าคุณมองว่ามันจะสำเร็จยังไง อย่าตัดสินทุกอย่างด้วยระยะเวลาที่ยังไม่นานมากพอหรือเรายังไม่เก่งกับมันมากพอถ้าคุณจะตัดสินทุกอย่างได้ดีหรือจะเปลี่ยนอะไรบางอย่าง คุณต้องทำว่าคุณต้องรู้สึกว่าสิ่งนั้นคุณจัดการได้หมดแล้วคุณรู้มันอย่างครบรอบหมดแล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นมีที่มาที่ไปของการเป็นแบบนี้ที่คุณเจออยู่ดังนั้นคุณจะต้องใช้เวลากับมันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการฟังคลิปนี้จนจบใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอยากแชร์ให้คนที่คุณรักฟังก็กดแชร์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมอม้านะครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามนะ